สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแต่ก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเรากันเยอะๆนะครับทาง YouTube จะได้เพิ่มการมองเห็นให้กับช่องของเราให้มากขึ้นทำให้เพื่อนๆที่ไม่เคยมองเห็นช่องของเราจะได้มองเห็นช่องของเรากันมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวสารฟุตบอลในวันนี้กันเราไปดูผลบอลที่น่าสนใจที่ได้ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้ยังมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงเล่นกันเป็นคู่มันเดย์ไนท์ทีม chelsea ทีมที่เริ่มมีผลงานดีขึ้นเรื่อยๆพวกเขาไม่แพ้ใคร3นัดติดก่อนเกมนี้นัดนี้พวกเขาก็โชว์ฟอร์มดีอีกหนึ่งนัดด้วยการเปิดบ้านชนะทีมนิวคาสเซิล3-2 ยังคงรั้งอยู่ในอันดับที่ 11 แต่ทำคะแนนขึ้นมาเป็น 39 แต้มทำคะแนนไล่จี้ทีมนิวคาสเซิลทีมอันดับ 10 เหลือแค่ 1 คะแนนเท่านั้นและยังแข่งน้อยกว่า 1 นัดด้วยข้ามมาดูลีกลาลิกาสเปนกันบ้างเมื่อวานนี้ทีมเซบีย่าทำได้แค่บุกไปเสมอกับทีมบ๊วยอย่างอัลเมเรีย2-2 ทำให้ทีมเซบีย่าทำคะแนนหนีห่างโซนตกชั้นเพิ่มขึ้นอีก 1 คะแนนตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 14 มีอยู่ 28 แต้มมีคะแนนนำโซนตกชั้นแค่ 6 คะแนนไปดูลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีกันทีมอูดิเนเซ่บุกไปชนะทีมลาซิโอ2-1 ทำให้ทีมอูดิเนเซ่ทำอันดับขึ้นไปเป็นทีมอันดับที่ 13 มีคะแนนอยู่ 27 แต้มมีคะแนนเหนือกว่าโซนตกชั้นแค่ 3 คะแนนเท่านั้นส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูผลได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้เป็นข่าวของทีม liverpool หลังจากที่สโมสรหงส์แดง liverpool ได้มีการยกเลิกการยืมตัวของฟาบิโอ คาวันโยนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสชุด U21 อายุ 21 ปีเพื่อให้นักเตะกลับมาจากการให้ทีมไลซิกทีมจากลีกบุนเดสลีกาเยอรมันยืมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนื่องจากทีมในลีกเยอรมันไม่สามารถรับประกันเวลาลงสนามให้กับนักเตะได้และเมื่อทีมหงส์แดงได้เรียกตัวนักเตะกลับมาแล้วทีม liverpool ก็ได้ปล่อยตัวนักเตะออกไปให้ทีมฮันซิตี้ทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษยืมตัวต่อไปใช้งานจนจบฤดูกาลและหลังจากที่นักเตะไปเล่นให้กับทีมฮันในรูปแบบการยืมตัวแล้วฟาบิโอ คาวันโยสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมเสือโคร่งทำให้พวกเขาอยากได้นักเตะให้เข้ามาร่วมทีมอย่างถาวรจนมีข่าวว่าทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพได้มีการพูดคุยกับทางทีมหงส์แดงเพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ให้ย้ายเข้ามาร่วมทีมอย่างถาวรแล้วทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนจึงได้มีการรายงานผ่านสื่อคอกออฟไซด์ว่าความสนใจของทีมฮันที่มีความต้องการอยากได้ตัวนักเตะให้ย้ายมาร่วมทีมอย่างถาวรนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ผมสามารถบอกได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างถาวรของนักเตะและทีมหงส์แดงยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับนักเตะรายนี้เนื่องจากทีม liverpool ยังมีงานอีกหลายอย่างที่จะต้องทำก่อนที่จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับนักเตะรายนี้อย่างเช่นพวกเขาจะต้องมีการแต่งตั้งผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่เสียก่อนหลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องหาผู้จัดการทีมคนใหม่เสียก่อนด้วยเพื่อให้ผู้จัดการทีมคนใหม่เป็นคนตัดสินใจร่วมกับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ว่าต้องการที่จะทำงานร่วมกับนักเตะรายนี้หรือไม่ ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่จะต้องคิดที่จะต้องทำแต่อย่างน้อยตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับนักเตะรายนี้ อีกหนึ่งข่าวของทีมหงแดงถึงแม้เจอเก้นคล็อปจะประกาศอำลาหลังจบฤดูกาลนี้มาได้หลายเดือนแล้วแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังมีผู้คนหลายสื่อหลายสำนักที่ยังคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของผู้จัดการทีมรายนี้บางสื่อบอกว่าเขาอาจไม่กลับมาคุมทีมแล้วโดยยกคำกล่าวของคล็อปเองที่เคยบอกว่าเขาจะไม่คุมทีมจนแก่บางสื่อบอกว่าคล็อปได้ตกลงกับสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมันแล้วเพื่อให้เขาเข้าไปคุมทีมชาติเยอรมันในปี 2026 และสื่อบางสื่อก็บอกว่าเขาพักไม่นานหรอกโดยยกกรณีตอนที่เขาอำลาทีมดอร์ทมุนด์เขาพักได้ไม่นานมากแล้วเขาก็กลับมาคุมทีม liverpool ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้บอกผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่าจนถึงตอนนี้ยังมีคนพูดถึงอนาคตของผู้จัดการทีมรายนี้อยู่ผมไม่รู้หรอกว่าในอนาคตข้างหน้าของเขาจะเป็นเช่นใดแต่จากข้อมูลของผมสิ่งที่ผมรู้แน่ๆก็คือเขายังไม่มีการเจรจากับทีมใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นทีมชาติเยอรมันหรือจะเป็นสโมสรอื่นๆก็ตามเขาจะไม่มีการคุยเรื่องการคุมทีมอื่นๆทั้งในตอนนี้และในช่วงซัมเมอร์หน้าที่จะถึงนี้ด้วย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสร manchesterunited ได้มีการเปิดการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับคอบบี้เมนูนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษชุด U19 อายุ 18 ปีของทีมปีศาจแดงแล้วหลังจากที่พวกเขาได้มีการวางแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางนักเตะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เดือนที่ผ่านมาสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้จะมีการเพิ่มเงินเดือนด้วยแต่การเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้จะไม่มีการเจรจาแบบเร่งรีบเพราะว่านักเตะมีความสุขดีกับทีมปีศาจแดงในขณะเดียวกันทีม manchesterunited ก็อยากให้นักเตะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ใหม่ของทีมด้วย อีกหนึ่งข่าวของทีมปีศาจแดงเป็นข่าวเกี่ยวกับอนาคตของเมสันกรีนวูดนักเตะของทีมปีศาจแดงหลังจากคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวจนทำให้ทีมปีศาจแดงต้องปล่อยตัวกรีนวูดออกไปให้ทีมเกตาเฟ่ทีมในลีกลาลิกาสเปนยืมตัวซึ่งเขาก็ทำผลงานให้กับทีมเกตาเฟ่ได้ดีเสียด้วยจนทำให้ทีมเกตาเฟ่มีความคิดที่จะดึงตัวเขามาร่วมทีมอย่างถาวรซึ่งตัวนักเตะเองก็มีความคิดที่อยากอยู่กับทีมเกตาเฟ่อย่างถาวรด้วยเช่นกันในเรื่องนี้ฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมารายงานว่าตอนนี้ทางกลุ่มอินีออสของท่านเซอร์จิมยังไม่มีการตัดสินใจอนาคตของตัวกรีนวูดแต่ถ้าพวกเขาได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมพวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยเมสันกรีนวูดให้ออกจากทีมอย่างถาวรด้วยเช่นกันซึ่งก็มีสื่ออื่นๆได้มีการบอกเพิ่มเติมอีกว่านอกจากทีมเกตาเฟ่ที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วก็ยังมีทีมอื่นๆซึ่งรวมไปถึงทีมบาร์เซโลนาที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม AC มิลานทีมจากลีกกันโชเซเรียอิตาลีฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสร AC มิลานทีมจากลีกกันโชเซเรียอิตาลีกำลังมีการเจรจาอยู่กับโจวานคิรอฟสกี้ผู้อำนวยการด้านเทคนิคของทีม LA Galaxy ทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาอายุ 47 ปีชาวสหรัฐอเมริกาเพื่อให้เขาเข้ามาเป็นหนึ่งในบอร์ดผู้บริหารของทีมคนใหม่ทั้งนี้การที่ทีมปีศาจแดงดำได้ให้ความสนใจในตัวของคิรอฟสกี้เกิดจากการแนะนำของสลาตัน ฮิบราฮิโมวิชตำนานนักเตะทีมชาติสวีเดนนั่นเอง ช่อง HD Channel ได้ไปค้นข้อมูลมาก็พบว่า ทั้งโจวานคิรอฟสกี้และสลาตัน ฮิบราฮิโมวิชได้รู้จักกัน ในตอนที่ทั้งคู่ทำงานร่วมกันที่ทีม LA Galaxy ทีมในลีกประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในตอนนั้นคิรอฟที่ทำงานเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคของทีม LA เขาเป็นคนแนะนำให้ทีม LA ซื้อตัวชลาตันจากทีมปีศาจแดง manchesterunited ให้ย้ายเข้ามาร่วมทีม LA Galaxy ในปี 2018 เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ